เบิร์ไป
สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่ครับมาอีกแล้วครับ ในเวลาสาธิตนะครับ หลังจากเลิกการเลิกงาน คู่มือนี้มีงานเฮ็ดได้คู่มือนี้สาธิต ลูกพี่มอบหน้าที่เฮ็ดหยังก่อนลูกพี่เอ้า
ลุงวิม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ลูกพี่เฮ็ดงานคู่มือครับ
ลุงวิ
ตื่นแต่เช้ารับแขก
โอ้
จะถ่ายรูปคู่มือวะ
หา ตายิ้ม หายิ้มยิ้มตาอยู่ เรื่องเล่าในรถ ในอยู่จะหามืออยู่
คือว่า FC ขอถ่ายรูปดีวะ ขนาดก็ถือกล้องน้ำที่ แต่กล้องแขนคอไว้ ค่าถ่ายรูปว่าจังค่าเหล่าว่าจัง
ได้ดู
มอบให้เก็บสาธิต ค่าจวดสาธิต ถือว่า10 บาทก็ว่าไป เอาดอก
มา
เรียนนี่สิครับเราจะห่วงมันนะครับเนาะ
เบอร์
อย่ามาครับพอดีเห็นสาธิตมานะครับเด้อ แน่นมากลูกพี่ครับ
เล่นมังเบียบ
มาซื้อกาแฟ มาถ่ายรูปก็สาธิตครับเจอได้ทุกวันนะครับลูกพี่สั่งไว้ไปใช้กับอะไร ก็ไปขั้นไป FC มากพ่อกับถามหาครับก็เลยไปใส่บ่ได้เนาะ
ยังไม่หาหลวงพ่อ
FC ถามหาท่านบ่พ่อเขามาไกลเนาะธรรมดา
เบิดไว้ไหม
มาเลยครับวันนี้ครับมาอีกแล้วมาหาเมียครับวันนี้มาหาเมียสาธิตนะครับเนาะ เงินเดือนออก ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือจะให้กี่บาท <laughs> เรามาลุ้นกันนะครับ ทานให้เขา โอ้ วันนี้มาครับเพิ่งเลิกงานนะครับเนาะ ปานนั้นก็ยังมาแตกเซี่ยวๆอยู่เลย FC
รักมาก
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 <laughs> นะครับไปโหลดครับไปย่ำได้กับพอนั่งที่เก้าอี้แล้ว เจะข้อใส่หมวกแดงอยู่นะครับสาธิต พี่น้องก็จะเป็นมาหลายครับ
มือนี่เปลี่ยนหมวก
เปลี่ยนหมวกไหม หมวกนี้ก็ทายไปแล้วมืออื่นสีหนึ่งเนาะ7 มือ 7 สีหลดไปยัง7 มือ 7 สีไปเลย ปึ๊บมือก็ได้ติบหลายแต่ว่า ติบ FC ให้วันนี้ ปึ๊บโอ้ไหนวะบึดบึด เงินเพิ่นออกหลายวะ โอ้ เอ็งบาทนี่เสื้อไฟคักกับบาทนี่ บ่ธรรมดาครับเดือนนี้บ่ธรรมดาสาธิต เตรียมตีนครับ โอ้เดือนนี้งบ ใช้ทีเดียวเลยครับเออ นับมามันยังไงนั่น
ไอ้แม่น้ำมัน
โอ้เพิ่มมาอีก1,000ครับได้3,000ครับเดือนนี้
ไอ้แม่น้ำมัน
เออ
นี่
นี่ยังซั่นนี่
นี่ไอ้
ร้านไข่
ไอ้เอื้อย
เฮ้ยไข่
อีนนไอ้นน
โอ้ยน้อย
ไอ้นน
เออ ค่าต้มไก่สู่กินตัว
เออ
เออ
ไปกวนตะเล่าเว้ยจักต้มไก่จักลาบเป็ดอยู่ว่าซั่นอยู่
เออ อืมอืม
เออ
จมอยู่ได้หันมา บ่สำบายบ่เห็นมาหันแต่กี้ว่ามากินข้าวอยู่
อืม
บ้านก็เลย
มื้ออื่นจะได้ไปอีกโอ้ไปบ่ได้อีก ลูกพี่เฮ็ดงานเด้คุมื้อนี้
โอ้ยดู
อันสิไปแล้วโทรไปบอกเขา
ไม่ได้ว่า
เออ
หนูมี หนู เพีย นางยืน
นั่งรับแขกแทน ลูกพี่บ่อยู่
นั่งรับยาแทน
งานลูกพี่บ่อยู่ แล้วเดี๋ยวลูกพี่มาแต่โคราชเปลี่ยนใหม่มาเจ้าว่าซั่นว่าเปลี่ยนกัน นั่งหลายมื้อน่ะ
เพิ่นไปโคราช
<laughs> ไปโคราช เออมาเปลี่ยนกันบัดนี้ ถ้าอยากไปจวดก็จะข้าวจังสิมาดอกว่าจั่งนี้เด้อยามเพิ่นมานะ เปลี่ยนกะกันแหน่ว่าซั่น อืม นี่ครับมื้อนี้ก็ เงินให้แม่3,000เนาะ ให้เอื้อย1,000ค่าต้มไก่สู่กินคุมื้อหลาย อืม ถ้าเราสิได้รบกวนไปอีกอยู่ อืม
อืม
สิไปอีกบ่ได้
เออ
ลาบเป็ดบ่บัดนี้
เออ
ตรงหน้าแหม
เดี๋ยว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 
เฮ้ยแจ๋ว
เดี๋ยว
อืม
มันเจ้าเหี้ย
<laughs> นี่ครับเอามันมาให้แม่เรียบร้อยแล้ว ยังจะบอกแม่อยู่บ่ หือ ยังจะบอกแม่อยู่บ่
มันไม่รอดหมด
<laughs> อืม
เออว่าพี่คือบ่โทรไปหาอาทิตย์แหน่หรือเพิ่นบ่สำบายบ่คือ แต่คือเก่าเฮงว่ามากินข้าวทุ่งนาอยู่คือ
อืม
ถึงบ่เห็นมานะ
ทำไมบ่เป็นผู้นี้ทำไมบ่เป็นผู้นี้
เออ บ้านก็เลย ทางหลานบอกพี่ว่าอุ้ยเพิ่นถ่ายเพลงอิหยังเด้อ บ่จักสบายโพดเพิ่นว่า
เออ
สบายโพดเพิ่นว่า
หลายโพด
อืม อยากว่าบ่สบายแต่เขาคือยังเคยมากินข้าวยิ้มมากินข้าวหน้าอยู่ ฮ้อนหลายโลดอุ้ยไปทางไหนก็บ่อันนั้นบ้านก็บ่น่าพุ่นน่ะบ้าน
อืม ไปไสบ่ได้คุมื้อนี้
เขา ก็บ่ออกงาน
ไม่ได้แบบ ลูกมี
ขนาด FC เพิ่นมาหลายเปิดร้านกาแฟ
อืม
อืมเริ่มเปิด
มา ได้ละมืออู้มา
จนเครื่องเฮ็ดกาแฟนอกเนาะ เครื่องเฮ็ดกาแฟตาย เฮ็ดบ่ทัน
เขาเจ้ามาเวบ่
เจ้ามาแวะผ่านไปก็จะแวะซื้อกาแฟถ่ายรูปนี่นะ อยากมาพ้อสาธิตแหน่พ้อลูกพี่จอนนี่แหน่นั่นล่ะ
ขนาดหลวงตายังมาเลยมี
หลวงตาก็มาบ่อยู่นี่โอ้หลวงพ่อก็มาโอ้ FC พันธุ์แท้ บ่ต้องห่วงครับ
หลวงตา
ครูบา FC สาธิตหลายครับ
มันตาดูผมอยู่เนี่ย
เออ FC ครับ FC F ยังบอกว่าหลวงตาเป็น FC สายสี
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นมาเวมาหามามี
สาธิต หลวงตา
มัน
คิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็มา
มัน มันเงินผมอยู่หน่อยเลย
เว
ว่าโอ้มาตรฐาน
มา ทางกรุงเทพก็มา
โอ้มาหลายเนาะช่วงนี้มาขนาดโควิดด้วยนี่ครับ ขนาดพรกฉุกเฉิน
ทางกรุงเทพก็มา
คันรัฐบาลปลด
ทางกรุงเทพแม่งไอ้เงินผม200
โอ้พออยู่อยู่ซั่นสาธิต พอนั่งเอาอยู่ซั่น <laughs> เพิ่นเขายืดมือให้เนาะพอได้แก้ได้ถอน
ครับเพิ่นบ่แล้ว
เออ ขอบคุณเขาอยู่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เรา
นั่ง
พวกใจบุญนะ
พวกสายบุญบ่ โอ้ FC สายบุญ
เอ็มดี
นะครับมีโอกาสแวะมาหาสาธิต นะครับเด้อมาถ่ายรูปกับสาธิตมากินกาแฟจวดน้องลูกพี่เนาะ มาถ่ายรูปมาเช็คอิน บ่ทันแล้วหรอก
โอ้ผู้สาว
ผู้สาวดีงามๆเด็ด
ผู้สาวมีนี่ครับ
ๆเด็ดๆเลย จำพ่อมันนั่งมาไปไสมาไสเนาะ ผู้สาวขอถ่ายรูปนำแต้วเนี่ยพอได้เบิ่งได้แยง
อาบน้ำก็ทาแป้งทาปูงแหน่แล้ว
เออ
มาหา
อาบน้ำโกนหนวดโกนเคราเอาได้บาดนี่แต่งตัว
มีบ่ล่ะ
สะอาดสะอาดได้บาดนี่
ฮะ
FC สิมาหาหลาย
แป้งกระปุงก็มีอยู่อาบน้ำอาบหยังก็ทาแป้งแหน่หมู่มาหามา
บ่ได้เนี่ย
โอ้ย
บ่ทาแต่น้ำหอมตั่ว อาบเอาน้ำหอมอะเบิดแล้วบ่น้ำหอม
นั่นอยู่
น่าทาน
อ่านี่
บ่สีได้อาบ
มีกินมีอายแต่เพิ่น
เอา
มาหามาเบะมายามก็ได้
เดี๋ยวเบิดมื้อ น่าทาน มื้อแล้วเนาะบัดนี้
มือเนี่ย
เรียบร้อยไปบัดนี้เฮ็ดจั่งส่ำนี้บ่
เนี่ยมา
มาเงินให้แม่ส่ำนี้บ่
เนี่ยมา
โอ้แจ๋วๆ
เนี่ยมา
ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ๆครับผมสาธุครับ
กินน้ำคำชู
อืม
มีผู้มีคนนิยมชมชอบหลาย
<coughs>
แนวมันจะ นะ
ยุ่งหลายบ่ครับนี่
โอ้ยได้อยู่ตลาด
หน้าฝนเนาะ
ดีเลย
เริ่มสิมียุ่งแล้วหน้าฝนน่ะ
ไปยังสิก็ได้มันขี้ขลาดเอาลูกมันนี้ แบกเบ็ดไปแบกเบ็ดมาสิ
แม่กินแลงครับแม่
เนาะหมูเดี๋ยวก็ซื้อไว้หั่นเนาะ
อ๋อ
ซื้อมาให้
หมู
อืม ได้เลย
ค่ำนะครับ อากาศค่ำๆนะครับเนาะ6 โมงกว่าๆค่ำไวครับทางอุบล
มึงได้เลย
ได้ยินฮะ
มึงได้เลย
บางลาพุ่นเข้าไปเล่นอยู่พุ่นเฮือนไปช่วย
มาหาแม่มาหาแม่ เออ
บางลาอยู่พุ่นแนวพุ่น มีแต่อยากไปบ่อยากนะ
วันวันวัน วันวันนี้บัด
เออ
พัดพัดมาหายายทิศพัด
นี่ครับ เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจ สาธิต
เงินร้อยไปก็ได้
เอาเงินมาให้แม่ใช้ครับเดือนนี้ได้ 3,000หลายกว่าซุเดือนอยู่
อืม อืม
<laughs> คลิปเอาผมลาไปจากพี่น้องไป
อืม
คลิปนี้
เออ
สำหรับคลิปนี้
เออ
ผมขอ
เออ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แจ๋ว
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายเออทานคือเก่าครับพี่น้องครับ
ย
แจ๋ว